เงินเจ้าอ่ะ อ่ะ เนี่ยดูเลย แตกหมดเลยอ่ะ เนี่ย แต่เม็ดอาร์คมันมีอยู่อ่ะ มีคนมาดูเยอะแล้วนี่หว่า ประตูเปลี่ยน อืม โอ้ เนี่ยประตูก็เปลี่ยน ประตูเปลี่ยน อืม มันก็ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะ อืม แก้มก็เปลี่ยนมานะ อืมเนี่ยแก้มเปลี่ยนมา ฝากระโปรงก็เปลี่ยน โอ้ผ่านหน้าหมดเลย ส่วนข้างขวา โดนข้างขวา เพจเดิม รถคันนั้นมันโดนข้างขวามา เปิดท้ายที่พี่โดน แต่ข้างหลังพอได้อยู่นี่หว่า อืมมันก็พอได้อยู่ นี่อากาศมันเนี่ย เอาไปใส่ดิพี่ไปใส่ดิเดี๋ยวผมจะได้ถ่าย ท้ายเดิมนี่ว่ะ ท้ายได้เดิมเลยว่ะ